มาจ้าเดี๋ยวรีวิว rerun นะจ๊ะหญิงโตรวมเดทให้ชมลูกค่ะ มีเสื้อกางเกงกระโปรงเดทเลยนะจ๊ะ มาชมกันได้เลยจ้า เริ่มกันเลยดีกว่าเนาะลูกค้าค่ะ อืม สนุปปี้ลูกสาวหญิงโตรวมเดทนะจ๊ะตัวนี้นะจ๊ะลูกค้าค่ะ งานสวยๆเลยจ้า ลูกสาวนะจ๊ะ มีเสื้อกางเกงกระโปรงเดทลูกค้าค่ะ ตัวนี้นะคะ งานป้าย ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เจ บวก ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ยู ลูกค้าค่ะ มีว่ายน้ำช็อตเด็ดด้วยนะคะ งานป้าย เอช แอนด์ เอ็ม นะจ๊ะลูกค้าค่ะ อืม เดทก็มีมีเสื้อกระเกงกระโปรงเดทจำลูกค้า นี่สวยมากเลยนะจ๊ะ <coughs> มา ลูกสาวลูกสาวจ้า คิวนี้ ซี เอฟ ได้เลยจ้า หญิงโตรวมเดทนะจ๊ะ งานสวยมาก งานป้ายนะใจรักขา อันนี้จะเป็น made in นิดนึงสวีสนะจ๊ะ อืม เดทลูกสาวนะคะ ลูกค้าขา <coughs> นี่ อันนี้ป้ายจากช็อปเลย หญิงโตรวมเดทจ้าลูกค้า ใครชอบคิวนี้สามารถ ซี เอฟ ได้เลยนะคะ ราคาเพียงแค่ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท ลูกค้าเลือกโปรได้จะเลือกเป็นโปรส่วนลด สามร้อย บาท หรือเลือกเป็นโปรซักอบแห้งฆ่าเชื้อรีดให้เรียบร้อยได้เลยนะคะ มีโปรโมชั่นแถมให้ลูกค้าด้วยนะจ๊ะค่ะ ยูนิโคจ้าสาวน้อยยูนิโคน่ารักเลยนะคะ ลายหัวใจปักอกนะจ๊ะนี่ เดทลูกสาวงานป้ายคาซิคาโอนะคะ สตีสตีเดทสตีสวยมากจ้ะ ใครชอบคิวนี้ ซี เอฟ ได้เลยจ้า สตีทลูกสาวนะคะ ใครมาไม่ทันกด rerun ได้เลย โอ้ยตัวนี้น่ารักมากส่งว่ายน้ำหรือเปล่านี่ น่ารักมากลูกสาวนะจ๊ะ ตัวนี้จะเป็นเสื้อกางเกงกระโปรงเดทนะคะ มีป้ายห้องป้ายห้อยจากช็อปด้วยนะจ๊ะ ลูกสาวสาวน้อยวัยน่ารัก อันนี้ผ้าใหม่กิบเทียบหนึ่งเลยลูกค้า อืม อันนี้ป้ายห้อยนะจ๊ะ สาวน้อยทรง crop ทรง crop หลากหลายสีสันให้เลือกจ้ะ ยู ที จ้ะลูกค้าขา ยู ที นะจ๊ะ ยูนิโคลูกสาวค่ะ ทรงปีกนกน่ารักน่ารักเลย สวัสดีเพื่อนนิส นี่ หญิงโตรวมเดทนะจ๊ะ งานป้าย ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เจ บวก ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ยู รหัสนี้ผ้าก็ค่อนข้างที่จะสวยสะอาดลูกค้าค่ะ คอบัวสวยๆเลยนะจ๊ะ ใครอยากได้คิวนี้ ซี เอฟ ได้เลย อันนี้ใหม่กิบเทียบหนึ่งเลยจ้ะ นี่แกร็บแกร็บแกร็บมีตั้งแต่ไซส์ร้อยยี่สิบจนถึงไซส์ร้อยห้าสิบเลยนะคะ ใครชอบคิวนี้ลูกค้าสามารถ ซี เอฟ ได้เลยนะจ๊ะ มีเสื้อกางเกงกระโปรงเดทลูกค้าค่ะ งานหลักๆก็คือสวยสะอาดเลยค่ะ สามารถขายทำกำไรได้เลยนะจ๊ะ เนี่ยซาร่าซาร่า น้องหมีน้องหมาสามหกห้าคิดนะจ๊ะลูกสาวจ้า เนี่ยเอาไปซักอบแห้งฆ่าเชื้อรีดให้เรียบร้อยลูกค้าค่ะเลือกโปรได้เลยเลือกโปรซักอบรีดหรือว่าจะเป็นโปรส่วนลดสามร้อยบาทก็ได้ป้ายห้อยเอ็นห้อยงานป้ายเพรกลูกค้าขา butterfly จ้ะ นี่ Blue Cross Blue Cross Blue Cross ลูกค้าขานะคะงานใส่วายนะจ๊ะ Blue Cross จ้ะ อืมโอ้ยลูกสาวน่ารักทรงปีกนกแขนกระดิ่งน่ารักมากเลยนะคะ แชร์ได้แชร์ใครอยากได้คิวนี้นะคะ ซี เอฟ ได้เลยจะได้ตามรีวิวเลยนะจ๊ะลูกค้าขา เนี่ยลูกสาวแขนกระดิ่งแต่งดอกน่ารักมากจ้า มีเสื้อกางเกงกระโปรงเดทนะคะเนี่ยรีวิวให้ดูลูกค้างานสวยนะคะน่ารักมากจ้ะแม่แมม นี่นะลูกสาวลูกสาว น่ารักมากแขนทรงตุ๊กตาจ้า เนี่ยทรงครอปนะจ๊ะ ถ้าไม่ทันเดี๋ยวกดดูรีรันได้เลยนะใครไม่ทันจนช่วงต้นไลฟ์นะคะ กดดูได้เลยนะคะเนี่ยลูกสาวสวยมากงานศูนย์ศูนย์หนึ่ง เจ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ยู ลูกค้ารู้อยู่แล้วรหัสนี้จนอยากผ้าสวยสะอาดเนาะป้ายห้อยจะเยอะถ้าป้ายห้อยมาแสดงว่างานยังไม่ค่อยผ่านการใช้งานเนาะไมมารีที่รักลูกค้าขา อันนี้หน้าใหญ่ใจโตมากนะจ๊ะหน้าใหญ่ใจโต เรไปเลยไปเลยหุ้ยว่ายน้ำสวยมากแม่ว่ายน้ำขายตัวละหกเก้าเจ็ดเก้าได้แล้วนะ โอ้ยตัวนี้อย่างน่ารักเลยลูกสาวดูซีแขนฉลุงานกระดิ่งน่ารักมากมีโปรโมชั่นพิเศษให้ลูกค้าเลือกด้วยลูกค้าอยากจะเลือกเป็นโปรส่วนลดสองร้อยบาทหรือจะเป็นโปรซักอบแห้งฆ่าเชื้อรีดให้เรียบร้อยนะคะสม็อกอกสม็อกคอลูกค้าแขนทรงจำด้วยนะจ๊ะ กรุบกริบกรุบกริบนะคะเอ็นห้อยป้ายห้อยมานะจ๊ะเนี่ยแบรนด์ยังอยู่ป้ายยังอยู่เลยเพราะฉะนั้นผ้ายังสวยดิ้งดังดิ้งดังอยู่มีเสื้อกางเกงกระโปรงเดทลูกค้าขาอืม โอ้ยดูตัวนี้สิลูกค้า น่ารักขนาดนี้ลูกค้าขา แขนกระดิ่งปานปักสวยมากทรงสม็อกดูสิสวยมากเลยสายมีมอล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  กางเกงกระโปรงนะจ๊ะลายรุ้งเลยนะจ๊ะลูกค้าอืมงานน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะจ๊ะดูสิแต่งผูกแต่งโบทั้งล่างแต่งระบายสวยๆเลยจ้า รีบไปเลยนะจ๊ะลูกค้าขา รีบจัดรีบไปเลยจ้า เค แอล ซี นะคะ Uniqlo หลายตัวเลย แอล โอ แอล งานสายโตนะจ๊ะเนี่ย มีตั้งแต่ไซส์หนึ่งร้อยยี่สิบขึ้นไปอุ้ยพาปะโทก็มานะจ๊ะลูกใครชอบพาปะโทต้องจัดละเพื่อลูกน้อยหอยสั่งของเรานะคะลูกค้าขา ดูรีวิวก่อนนะจ๊ะลูกค้าชอบ ซี เอฟ ไว้ก่อนได้เลยนะจ๊ะชอบ ซี เอฟ ไว้ก่อนได้เลยนะจ๊ะบันไดลูกค้าขาดูการ์ตูนญี่ปุ่นงานตามหานะจ๊ะโอ้ยลูกสาวแบบน่ารักเลย Star Wars Star Wars Star Wars นะจ๊ะทรงปีกนกน่ารักสีส้มสะท้อนแสงไปเลยนะคะอันแนบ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 ทรง crop ทรง crop นะจ๊ะรีวิวให้ดูทุกตัวเลยลูกสาวสีแดงเอาไว้ใส่คริสต์มาสลูกค้าคริสต์มาสนี้เอ็นห้อยป้ายห้อยต้นไม้ The Tree นะจ๊ะป้ายห้อยป้ายห้อยจ้ะโอ้ยอันนี้แต่งวิงวิงวังคิตอนคิตอลจำนวนชิ้นอยู่ที่สองร้อยยี่สิบตัวนะจ๊ะราคาเพียง สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทจะเลือกโปรโมชั่นแถมฟรีซักอบแห้งฆ่าเชื้อมูลค่าแปดร้อยบาทหรือลูกค้าจะเลือกโปรโมชั่นส่วนลดสามร้อยบาทได้เลยจ้ะคิตตันแบบสวยมากลูกค้าค่ะอืมงานสวยๆเลยนะจ๊ะนี่ได้ตามรีวิวเลยนะคะใครอยากได้คิวนี้นะคะจัดได้เลยลูกค้าค่ะนี่ลูกสาว เอช แอนด์ เอ็ม จ้า เอช แอนด์ เอ็ม งานติด top สิบสวยอยู่แล้วเนาะเนี่ยป้ายทั้งนั้นเลยลูกค้าดูซิ เอช เอ็ม ด้วยนะจ๊ะ เอช เอ็ม นะจ๊ะราคาไม่ต้องไปซื้อตัวละสี่ห้าร้อยเนาะลูกค้าเนี่ยตกตัวละสิบกว่าบาทเท่านั้นเองนะจ๊ะลูกค้าขาอืมเอาไปขายทำราคากันได้เลยลูกสาวตัวนี้น่ารักมากดูสิสายมิมอลน่ารักมากเลยผ้ากริบมากลูกค้าซักอบแห้งฆ่าเชื้อรีดไปให้เรียบร้อยเลยเนี่ยสวยๆเลยนะคะลูกค้าเลือกโปรได้เลยนะจ๊ะลูกค้าขาอันนี้ลายสวยมากผ้านิ่มใส่สบายตัวนี้ใส่วายกำลังตามหานะจ๊ะลูกค้านี่ลูกสาว The Heart The Heart ผ้าแบบสวยมากเห็นผ้าดูใกล้ๆนะลูกค้าผ้านางสวยนะคะ Uniqlo หลายตัวเลยนะมิกกี้เมาส์มินนี่เนี่ย Uniqlo มาหลายตัวเลยลูกค้าขาเนี่ยลูกสาวผ้าเนื้อเนื้อดีใส่สบายเลยนะเนี่ยเนี่ยป้ายยังอยู่ทั้งนั้นเลยนะคะป้ายคงป้ายคอยังอยู่เลยลูกค้าแชร์เชลกางเกงกระโปรงก็น่ารักนะจ๊ะงานป้ายนะจ๊ะข้างในเป็นกางเกงนะจ๊ะลูกค้ากางเกงอู้ตัวนี้ก็สวยโอ้ยน้ำหอมตัวนี้สวยมากดูสิงานแบบสวยๆเลยลูกค้าลูกสาวสายปรับระดับได้นะจ๊ะใส่แบบน่ารักเลยราคาแค่ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ ตกตัวละสิบกว่าบาทเท่านั้นเองนะคะป้ายยังอยู่นะคะกิบมากตัวนี้เงาแวบเงาแวบเลยนะจ๊ะนี่ป้ายยังอยู่แบบนี้เลยนะจ๊ะลูกค้าทรงขนมชั้นน่ารักมากจ้ะเห็นไหมว่างานใช้งานน้อยมากเพราะว่ายังไม่ตัดป้ายที่คอออกเลยนะจ๊ะทรงบอลรูนอุ้ยเดทลูกสาวก็สวยเดทฉลุดูสิเนี่ยสายมีมอลก็จัดได้เลยจ้าอืมนี่ป้ายหงป้ายห้อยนะจ๊ะนี่ป้ายยังอยู่แบบนี้เลยนะจ๊ะลูกค้าขาสายมีมอลนะจ๊ะมีมอลจ้าสวยๆเลย แทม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 ตัวนี้แบบน่ารักเลย แขนทรงตุ๊กตาทรงบอลลูนนะจ๊ะ เดี๋ยวไปรับสายนะเพื่อนนะ เดี๋ยวเพื่อนขอขายแป๊บหนึ่ง ลูกสาวน่ารักมาก เนี่ย ดูสิจ้าแบบน่ารักเลยนะคะ ทรงบอลลูน อุ้ย ตัวนี้ทรง crop นะ เนี่ยซิปหลังใส่ง่ายด้วยนะจ๊ะ crop สวยมาก ว่ายน้ำหรือเปล่า ใส่ได้ทุกอย่างเลย จะใส่เป็นว่ายน้ำก็ได้ ใส่เป็นท่องเที่ยวก็ได้นะคะ เดทลูกสาว เอช แอนด์ เอ็ม จ้ะ ถ้าไม่อ่านก็คือคอมเมนต์ไม่ขึ้นลูกค้าจ๋า เอช เอ็ม เอ็ม นะคะ เอช แอนด์ เอ็ม อันนี้เอาไว้ใส่คริสต์มาสได้เลยนะคะ ผ้าวิงวังไม่ต้องไปซื้อตัวละสี่ห้าร้อยนะคะ ตกตัวละสิบกว่าบาท ลูกค้าขา นี่สายปรับระดับได้นะจ๊ะ เดทเดทลูกสาว เจนนี่ เจนนี่ค่ะ น้องป้ายเจนนี่นะจ๊ะ เริบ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  อืม แอล โอ แอล จ้า Forever ทเวนตี้วัน นะจ๊ะ มีป้ายห้อยมาด้วยนะจ๊ะลูกค้าขา อันนี้ยังไม่ได้ซักนะ ลูกค้าจะเลือกโปรซักหรือไม่ซักก็ได้ อันนี้เป็นเดทนะจ๊ะ เดทยาวค่ะ เดทยาวนะ ลูกค้าจะเลือกโปรซักอบรีดหรือว่าจะเป็นโปรส่วนลดก็ได้นะคะ จัดโปรโมชั่นแบบเต็มๆเลยนะคะ ลดเยอะมาก โอ้ยส่งมินิมอลแบบน่ารักเลยเห็นไหม มินิมอลแบบสวยๆเลยลูกค้า ดูสิ เนี่ย น่าถ่ายรูปแล้วสวยๆอย่างนี้เลยเนอะ งานสวยมากลูกค้าค่ะ อืม อืม เห็นไหมป้ายยังอยู่แบบนี้เลย ลายโรสกุหลาบสวยมากจ้ะ อืม แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ เดี๋ยวมินิมอลตอนนี้สวยมากมินิมอลลูกค้า อันนี้ก็งานปักสวยๆเลยนะ ป้ายยังอยู่เลย เห็นไหมแกมโมรี แกมโมรีงานปัก สามดี จ้า เสื้อกล้ามลูกสาว สีม่วงเลยนะคะ ลายป้ายยังอยู่แบบนี้เลยค่ะ ใครอยากได้อุ้ยเดทจำอุ้ยตัวนี้ลูกสาวจำน่ารักเลยนะคะ ป้ายห้อยนะคะ ทรงจำนะลูกค้า จำจำจำ อยากได้คิวนี้จัดได้เลยนะคะ กระโปรงลูกสาว กางเกงกระโปรงนะจ๊ะ ทรง crop ทรงจำ Hello Kitty จ้า Hello Kitty Kitty ยู ที นะจ๊ะ Uniqlo หลายตัวเลยนะ กางเกงกระโปรงน่ารักเลยจ้า โอ้ย Uniqlo อีกแล้วลูกค้าตัวนี้ผ้าใส่ดีใส่นานใส่ทนมากใส่ได้ตั้งแต่ลูกเล็กจนลูกโตเลยเนี่ย ลูกสาวกางเกงกระโปรงอีกแล้วใส่สวยไม่โปลูกค้าขา โอ้ยเอี่ยมกางเกงน่ารักมาก ดูสิตกตัวละสิบกว่าบาทเท่านั้นเองลูกค้า ตัวละสิบกว่าบาทเท่านั้นเองนะจ๊ะ เลือกโปรโมชั่นได้อีก เลือกเป็นโปรส่วนลดได้ด้วยนะจ๊ะ โปรส่วนลด หรือจะเลือกเป็นซักอบรีดฟรีก็ได้ แปดร้อยบาท หรือจะเลือกโปรส่วนลด อุ้ยตัวนี้สวยมากงานปักแม่เอ๋ย งานปักแบบสวยเลยจ้ะ นี่ คอบัวแข็งกระดิ่งแบบน่ารักทรงจำเลยค่ะ จำสวยๆเลย กางเกงทรงขนมชั้นยอดฮิตจ้า ทรงขนมชั้นนะจ๊ะ งานน่ารักทั้งนั้นเลยเอาจ้ำมาอีกแล้วจ้า นี่ทรงจ้ำมาอีกแล้ว งานลายจุดสวยๆเลยค่ะ อืม กระโปรงลูกสาวทรงขนมชั้นจ้า กระโปรงยีนอุ้ยตัวนี้สวยมากลาย top สิบเลยนะนี่ กระโปรงยีนนะคะ แต่งด้วยซับนะคะ เพิ่มความหรูเลิศนะคะ กางเกงกระโปรงนี่งานกำลังตามหาเลย เพราะว่าใส่ง่ายไม่โป๊นะคะ ลูกสาวลูกสาวลายจุดนะคะ ถามได้เลยจ้า คิวนี้ว่างอยู่ได้ตามรีวิวสวยๆแบบนี้เลยกางเกงกระโปรงแต่งโบน่ารักเลยลูกค่ะ <coughs> โอ้ยดูดีลายสวยๆทั้งนั้นเลยจ้า เนี่ยลูกสาวกางเกงกระโปรงลายจุดนะคะอุ้ยดูสิมีแต่งานสวยๆกางเกงทรงกระโปรงน่ารักมากตกตัวละสิบกว่าบาทเท่านั้นเองผ้าหลักๆคือสวยสะอาดเนาะงานป้ายนี้ลูกค้ารู้อยู่แล้วเนาะเพราะว่ากระสอบมาสองหมื่นกว่าบาทเลยนะจ๊ะ อืมดูสิกางเกงอย่างสวยเลยแม่ ใหม่กิบเทียบหนึ่งเลยอันนี้ อืมมาอีกแล้วลูกค้าขาอืมกระโปรงกระโปรงทรงสวยเลยนะคะแต่งโบมีเข็มขัดด้วย อือหือลูกสาวลูกสาวใส่วายต้องเข้าแล้วแหละจัดทรงแบบไหนแล้วนี่ใส่ทรงนี้ไหมแต่งโบเลยนะจ๊ะ แต่งโบแต่งโบอันนี้สีเขียวสวยมาก เขียวสวยมากอืมทรงจำนะจ๊ะทรงจำกางเกงนะข้างในเป็นกางเกงข้างนอกเป็นทรงกระโปรงนะคะ สายปรับเอวได้ด้วยอืมลูกสาวลูกสาวนะจ๊ะอืมกางเกงกระโปรงอีกแล้วนะจ๊ะลูกค้าใส่ง่ายใส่สบายสวยแบบไม่โป๊เลยแล้วแต่งลายแบบสวยมากเลยนะคะอืม ถามได้เลยจ้านี่กางเกงกระโปรงลูกค้าสีสวยมาก ดูสีชมพูใสหวานนะจ๊ะอันนี้ทรงมีหม้อเลยมีเป่าหลังด้วยนะจ๊ะกางเกงคือกางเกงก็สวยขายทำราคาได้เลยนะคะสายปรับเอวได้หมดเลยเพราะว่าเป็นงานแบรนด์เนาะสายจะปรับเอวได้ลูกค้าอันนี้ก็จะคุ้มมากเลยนะคะ กางเกงกระโปรงอุ้ยตัวนี้สวยกางเกงทรงสูงมีซับใน Uniqlo นี่เองลูกค้า Uniqlo งาน top สิบอยู่แล้วไม่ต้องไปซื้อตัวละสี่ห้าร้อย บวกบวกไปอืมลูกสาวกางเกงทรงสูงนะจ๊ะโอ้ยมินนี่ที่รักใหม่กิบเทียบหนึ่งจ้า กางเกงยีนแต่งโบสวยๆเลยกางเกงสามส่วนใส่ง่ายไม่โป๊ skinny ลูกค้า กางเกงยีนทรงพลอยจ้า งานสวยๆเลยลูกค้าค่ะอืมลูกสาวลูกสาวโอ้ย เดทลูกสาว เอช เอ็ม อีกนะเนี่ยดูสิ เอช เอ็ม เอช เอ็ม เดทสวยๆลายน้องแมว เอช แอนด์ เอ็ม นะจ๊ะ อันนี้คือขายง่ายกำไรเลยดูจากเนื้อผ้าดูสิสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองลูกค้าขา สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท เลือกโปรส่วนลดไป สามร้อย บาท ลูกค้าเหลือ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท มีอยู่ร้านเดียวเลยนะคะ ป้ายนี้นะคะ ลูกค้าราคานี้นะคะ หรือจะเลือกโปรซักอบรีดนะคะ มูลค่า แปดร้อย บาทก็ได้ เราซักอบแห้งฆ่าเชื้อรีดไปให้เรียบร้อยลูกค้าไม่ต้องจ่ายเลยทำให้ฟรีลูกค้า อุ้ยดูจ้ำตัวนี้สวยมาก ดูแขนนางนะจ๊ะ ทรงจ้ำแบบสวยเลย ดูสิฉลุแบบหืมเลิศนะ คือเลิศ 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 คือจ้ำสองตัวนี้คือเลิศเลยแม่ มีหน้าร้านมีตลาดนัดเอาไปไลฟ์สดถ่ายรูปขายได้เลย อันนี้นะจ๊ะ ทรงจ้ำแบบสวยมากแม่เอ๋ย ดูสิ น้องตูนน้องต่ายน้องนินนะจ๊ะ โอ้ยยูโคยูโค สวยเลยเนี่ยยูโค สวยมากเลยอ่ะ ดูสิลูกค้า แล้วจ้ำคือแบบน่ารักมากเลยนะ ผ้าดีด้วยนะเนี่ย งานแบบสวยมากจ้ำสองตัวเนี้ย โอ้ยใครมีนี่เนาะเอาไปลงเนาะ ขายตัวละร้อยตัวละร้อยเนาะ ขายจ้ำตัวละแปดเก้าบาทก็สบายแล้วลูกค้าเอ๋ย เลกกิ้งอย่างสวยเลยมีเลกกิ้งด้วยนะ ผ้าสวยด้วยนะจ๊ะ นี่เอาไว้นี้ป้ายจากช็อปไปเลยเลกกิ้ง ดูสิ ป้ายจากช็อปลูกค้าจ๋าเลกกิ้งนะคะ อันนี้คือมือหนึ่งจากช็อปมาเลยจ้ะ ไม่ผ่านการอะไรมาเลยนะจ๊ะ อืม เลกกิ้งสวยๆเลยลูกค้านะจ๊ะ เลกกิ้งค่ะ อืม ลูกสาวแต่งโบหัวใจนะคะ อันนี้สวยกริบเทียบหนึ่งนะคะ ใหม่กิ๊กเลยนะคะ ผ้าสวยมากนะคะ เลกกิ้ง งานป้ายนี้รู้อยู่แล้วเนาะ ผ้าหลักๆก็คือเขาสวยสะอาดอยู่แล้วลูกค้าค่ะ งานหลักๆก็คือผ้าเขาก็สวยสะอาดอยู่แล้ว ซักรีดเก็บรายละเอียดนิดหน่อยก็คือขายได้สบายๆเลยนะคะ ลายจุดลายหัวใจนะคะ ใครอยากดูรีวิว สวัสดีเจ๊ขวัญคนสวย มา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  หญิงโตนะจ๊ะนะคะขา มีตั้งแต่ไซส์ร้อยยี่สิบนะคะ อืม เลกกิ้งลูกสาวผ้าดีเนื้อดีนะคะ เพราะว่าเป็นงานแบรนด์นะคะ เนี่ยป้ายยังอยู่กิ๊กกักกิ๊กกักแบบนี้เลย งานญี่ปุ่นบวก ยู เอส นะคะ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เจ บวก ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ยู ลูกค้างานมัดย้อมนะคะ ซีทรู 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 ลูกสาวเนี่ย ป้ายยังอยู่ดิ้ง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 ดัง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 อยู่เลย ดิ้งดิ้งดังดังดิ้งดิ้งดังหูแคทแอนแจ็คลูกค้าขา ป้ายนี้ไปดู Google นะคะ หรือเดินห้างลูกค้าก็จะเห็นอยู่แล้วว่าราคาเท่าไหร่เนาะ อันนี้เอ็นห้อยป้ายห้อยไปเลยนะจ๊ะ นี่งานยังอยู่ครบๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า สียังแบบว่าหว่องหวังหว่องหวังหว่องหวังอยู่เลยนะคะ หว่องหวังหว่องหวัง นี่ลูกสาวลูกสาว เซ็กซี่ผูกเอวค่ะ ใส่กับสายเดี่ยวด้านในนะจ๊ะ กางเกงทรงครอป ทรงครอป ทรงครอป อืม มีมอลนะจ๊ะ เด้งดึงผ้ายืดหยุ่น อืม เอ็น วาย เอ็น วาย อันนี้หญิงผู้หญิงผู้ชาย อืม ชอบคิวนี้ลูกค้า ซี เอฟ ได้เลยจ้ะหญิงโตรวมเดทนะจ๊ะ มีเสื้อกางเกงกระโปรงเดทจำนะคะ เอี้ยมอย่างเงี้ยค่ะ ลูกสาวลูกสาวนะจ๊ะ ใจหมดอุ้ยดูแขนอันนี้สวยอะ แขนสวยจ้า ปีกกระดิ่งนะจ๊ะ ปีกกระดิ่ง หนุ่มรอลูกสาว ลูกสาว แขนทรงติดจักรแร้นี่ป้ายยังอยู่ดีๆอยู่เลยลูกค้าขาผ้าแบบดิ้งดังดิ้งดังมาก รหัสนี้ผ้าเขาสวยอยู่แล้วเนาะ ไม่ต้องพูดเยอะ J บวก U นะคะ กระสอบเขาอันแสนแพง แสนแพง แสนแพง แสนแพงใส่ยังไงล่ะเนี่ย ทรงมินิเดทหรือทรงจำ สวัสดีเพื่อนการจ้า ลูกสาวจ้า ลูกสาวนะคะ งานสวยสะอาดลูกค้า ไซส์ศูนย์ถึงห้าปี มีค่ะลูกค้า มีไซส์หนึ่งถึงห้าปีได้ไหมจ๊ะ แล้วก็มีไซส์ศูนย์ถึงสองปีค่ะ ศูนย์ถึงสามปี ลูกสาวนะคะนะคะ กระดิ่งน่ารัก ไซส์หนึ่งถึง อ่า ไซส์แปดสิบถึงไซส์ร้อยยี่สิบมีค่ะ ตัวนี้ไซส์ร้อยยี่สิบถึงร้อยห้าสิบนะจ๊ะ ทรงสม็อกแขนตุ๊กตา อันนั้นจะเป็นไซส์จิ๋วมีค่ะ หญิงจิ๋วเนาะ อยากได้หญิงจิ๋วใช่ไหม คุณแม่ทักแชทไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวรีวิวให้ดูนะคะ นี่ ลูกสาว ลูกสาวมีรีวิวทั้งแบบรูปแล้วก็แบบวิดีโอนะจ๊ะลูกค้าขา ลูกค้าก็จะได้ดูเห็นไปนะคะ เราจัดให้วิดีโอได้หลากหลาย ลูกค้า ลูกค้าก็จะได้เห็นของนะคะ โอ้ยตัวนี้เซ็กซี่ แต่งโบน่ารักมาก เซ็กซี่ เซ็กซี่ เซ็กซี่นะคะ อยากได้งานหญิงหรืองานชาย ทักแชทได้เลยนะจ๊ะ งานหญิงก็มีนะจ๊ะ งานชายก็มีจ้า นี่ลูกสาว ลูกสาวสวยๆเลยค่ะ อันนี้เป็นแบบว่าปัดไหล่นะคะ สกินนี่ของลูกสาว ใส่ใส่วาย ใส่วาย Cat and Jack ค่ะ งานผ้าเขาสวยใหม่สะอาดลูกค้า นี่กางเกงใน ลูกสาว ลูกสาวแต่งระบายแบบน่ารักน่ารักเลยค่ะ ป้ายยังอยู่ที่คอเลย เป็นป้ายปั๊มลูกค้า งานป้ายปั๊มนะจ๊ะ อืม แขนตรงตุ๊กตาน่ารักมาก อันนี้แบบใส่สองชิ้นนะจ๊ะ นี่ งานแบบน่ารักน่ารักเลย ใครไม่ทันกดดูย้อนหลังแล้ว ซี เอฟ ได้นะจ๊ะ ชอบคิวนี้นะคะ กด ซี เอฟ ได้เลยนะคะ ราคาลูกค้าเลือกโปรได้นะคะ เนี่ยนะคะ จะเลือกเป็นโปรส่วนลด สามร้อย บาท ก็จะเหลือ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท หรือจะเป็นเลือกเป็นโปรซักอบรีดฟรีนะคะ ได้เลยนะคะ นี่นะคะ ตามรีวิวนะคะ ใครชอบสามารถ ซี เอฟ ย้อนหลังได้เลยนะคะ เรียบร้อยจ้า